ต้องเห็ดเครื่องไส้เครื่องซอยพวกแอกพวกไถเป็น ผู้หญิงต้อง เข็นฝ่ายปั่นฝ่ายตำหูกได้ ท่านผู้ใดเห็ดบ่ได้นี่ บ่ได้ครับสังคมเพิ่นเพิ่นบ่ยอมรับ จนมีนิทานซึ่งนิทานหลากหลายเขาเรียกว่านิทานก้อม นะครับ แต่เมื่อนี้นะครับกะ ผมสิพาไปเบิ่งต้นไม้ สิบสิบกว่าคนโอบนะครับต้นตะเคียนใหญ่ยักษ์แล้วก็ที่ ทั้งที่ปรึกษาเพิ่นบอกว่าต้นไม้เอื้นเพิ่งเอื้นต่อ มีห้างต่อเป็นร้อยๆห้างครับแต่ว่าช่วงนี้ห้างเพิ่งก็ ก็ยังมีอยู่ครับยังมีหลายอยู่ซึ่งอยู่ในวัดบ้านดู สิพาไปเบิ่งนอกจากนั้นเขาอยากให้ไปเห็นว่า บางท่านนี่อยู่ในเมืองวัดดอนปูตามันเป็นอะไร มันมีอย่างเนี่ยในดอนปูตาซึ่งมื้อนี้เจ้าจำเพิ่นพามาปกตินี่คันสายปานนี้เข้าบ่ได้เด้ไปบอกไปครอบแต่ว่าถ้าผู้ใดมาบ้านตามฮีตตามคองนี่ สิต้องเข้าไปบอกไปกล่าวครับมีไปบอกปู่ตาไปครอบผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไปวัดไปอยู่วัดนะครับ
นั่งนะ
แล้วก็ชุมชนนี่เป็นชุมชน
จบแล้วถ่ายถ่ายหนัง
แบ่งปันครับเขามีหยังมีเข่ามีหยังแลกแบ่งปันกันกินได้เบิดครับ โดยเฉพาะ ถ้าเป็นงานงานศพนะครับท่านผู้ใดมาเห็นแล้วสิประทับใจว่าผู้นี้ บ่แม่นประทับใจการตายเด้ การซอยเหลือกันเขาสิหิวถุงข้าวสารหิวผักหิวหยังไปซอยกันครับ บางเทื่อจัดงานศพแล้วแล้วนี่ ข้าวสารยังเหลือเป็นสิบถุงก็มีอยู่ชาวบ้านเขาหิวมาคนละถุงละถุง
อืม
นะครับแต่ว่าไปเห็นบ้านอื่นบ่บ่ได้บ้านอื่นแทบสิ คนหามกับหามบ่ได้เปลี่ยนกันเลยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนครับ อันนี้ก็อยากมื้อนี้นี่ ดีใจหลายครับที่ที่ เพิ่นประสานมากับรับปั๊บทันทีโลดโอ้ยอยากอยากให้มาเห็นอยู่แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือเวลาหน่อยครับ แล้วก็ หลังจากนี้นะครับผมผมสิพาออกให้เชิญทั้งเขาเอิ้นว่าผู้สื่อทั้งวิญญาณเจ้าจ้ำนี่ พาย่างไปนี่คือสิบอกบันไดดอกเนาะจักสองสามร้อยเมตรครับไปครอบปูตาไปเบิ่งป่า กุศโลบายของคนเผ่ากระเลิงมันเป็นอะไร อย่างเมื่อกี้นี่เพิ่นว่ากระเลิงเฮานี่ อพยพมาตั้งแต่เกือบสองร้อยปีมันมี ลำนำที่เขาเว้า ผู้เฒ่าเพิ่นเว้านี่เพราะว่ากระเลิงนับถือศาสนาพุทธ แต่เชื่อเรื่องผีนะครับพิธีกรรมของพราหมณ์ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าว่า ผมพุทโธนะโมเป็นเข้า มาสิเล่าจากถิ่นดินแดน ฝูงตาแสงโฮมกันเป็นหมู่ เฮาเคยอยู่เมืองมหาไซ อยู่ดนไปมันสีลำบาก มันสียากแก่หมู่สีนาสีมุกดาเดินทางมาก่อน แต่คุณสีมุกดาหมดนะครับผมเนี่ย มาพักผ่อนอยู่ห้มโพสี ประวัติมีว่าโพสามต้นโพสามต้นวัดศรีบุญเมืองครับ โพสามต้นนั่นแหละประวัติมีว่าโพสามต้น โพทุมพลเดินทางนำหน้า บ้านกุดบากสิโพทุมพลบ้านนาขาม หน่อยบอซ่าเขากระเล่น ตามมา มันมีประวัติเพิ่นเว้าให้เบิดตอนนี้กลุ่มกระเลิงที่มาอยู่นี่นะครับกลุ่มหนึ่งไปอยู่บ้านกกอกบ้านนามนบ้านนายอ ซึ่งกระเลิงกลุ่มนั้นเพิ่นสิอยู่เห็นให้เห็นหน้าแถวนั้นแต่ว่ากระเลิงกุดบากนี่ มันก็จะอีกลักษณะหนึ่งเขาจะอยู่ที่ตีนภู นะครับเพราะว่าหาของป่า เพราะนั้นให้น้าก็เลยหน่อยครับทีนี้มันก็มีวิถีชีวิตว่า ขึ้นไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายถึงภู เขาก็ทางป่าทางหยังปลูกพริกปลูกฝ้าย มันจะเกิดวิถีชีวิต ลงข่วงเข็นฝ่ายมักพริกแต่ก่อนนะครับมันสุกแล้วเขาจะเกี่ยวมาเลยเด้เกี่ยวหาบเสกผูกมา มันมีคำทาย คำทายคือปริศนาคำทายครับ ยกตัวอย่างเช่นสี่ตีนตั้งธรณีเห็ดตองหยอง เงียนขึ้นฟ้าอ้าปากคาบงาแม่นหยังเบิ่นเอา ลองนึกไปดูครับสี่ตีนตั้งธรณีเห็ดตองหยองเป็นคำศัพท์ในธรณีคือขี้ดินตองหยองคือนั่งยองๆเงียนขึ้นฟ้ากับอ้าปากคาบงา ขึ้นออกอยู่บ่ครับ คล้องนั่นคือครับคล้อง เห็นอยู่บ่คล้อง เงียนขึ้นฟ้าอ้าปากคาบงาแต่ว่ามันก็ติด ติด บางคนบอกว่าสองแง่สามสามงามผมว่าไปแล้วผมแม่นไทยกับเรื่องลามกเลยครับจับปึ๊บเพิ่นว่ากำบึบหูดกึกจับกักผู้อยู่ใต้มีแหงมีแหง จับปึ๊บกำบึบหูดกึกจับกักผู้อยู่ใต้มีแหงมีแหงไม่หยังเพิ่นสิถาม อันนี้ได้เรียนรู้เลยครับซึ่ง มีช่วงหนึ่งเขาบอกว่าคนอีสานนี่คิดไม่เป็นผมก็บอกว่าเอาว่าคิดบ่เป็นปราชญ์ชาวบ้านอีสานบ่ได้ธรรมดาเลย จับปึ๊บกำบึบหูดกึกจำกักผู้อยู่ใต้มีแหงมีแหงไม่หยังเห็นไหม คันห้มครับ แม่นอยู่บ่ ฝนตกไอ้ แดดออกว่ามันร้อนเดี๋ยวคันอยู่อยู่ใต้มีแหงมีแหง